สวัสดีครับพี่น้องสุภุสุคนครับวันนี้มาพบกับบ่าวเติ้ลตามฮอยวิถีอีสานนะครับ วันนี้พามาเป็นควายงามบรรยากาศดีๆครับ อยู่ท้องไร่ท้องนาครับ วันนี้ วันนี้ พี่น้องก็น่าสิคุ้นหน้าคุ้นตากันดีในวงการควายนะครับ พอแนะนำตัวให้เพื่อนรู้จักนะครับ
สวัสดีครับพอลิ้นควายงามนะครับ
ครับ
มื้อนี้มีลูกชายมาอัปเดตให้ อันลูกชายปังแปดริ้ว
โอ้ งามครับพูดถึง เอ่อพ่อฝากพิกัดให้พี่น้อง ทางรับรับชมให้ ให้ได้ฮู้นะครับ ว่าพิกัดตรงนี้อยู่หม้องใดครับ
พิกัดตรงนี้อยู่ ดงโคกเพิงอยู่ วัดสำเภาวัดดงโคกเพิง
ครับ นี่ครับคอกพอลิงควายงามครับ อันนี้ลูกผู้ใดครับเนี่ย
ลูกปังปังแปดริ้ว
ปังแปดริ้ว
ได้อายุปีกับอีก สองเดือน
ครับผม อันนี้แม่แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับ
แม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบ
บาดแม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบปัน
เพิ่นเพิ่นนี่สิสูงตั้งแต่บ่ได้วัดดูดแล้ว
ครับ ได้เท่าไหร่ปีปียักเดือนนะครับ
ปีสองเดือน
ปีสองเดือนนะพี่น้อง โอ้ย เพิ่นมักหยอกแห้งเลย
เออเพิ่นเที่ยงถึงไอ้จอเพิ่น นั่งถึงไอ้จอ
ครับ โอ้พันธุกรรมพ่อมักตัวใดในตัวนี้ครับ
เนี่ย
พันธุกรรม
มัก มันหนา
ครับ
ความหนาความลึก
ครับผม ความหนาความลึก
เงี้ย
ลำโตดีนะครับพ่อ
ลำตัวดีหน้าเขาดี
หน้ารอนี่หน้า
หน้ารอแข้งขาใหญ่
หน้ารอ โอ้อัตลักษณ์ชัดเจน วันนี้พ่อไอ้ปันเป็นพ่อพันธุ์ไหมครับนี่
ก็เสี่ยวไว้เป็นพอพันธุ์คันแล้วมีผู้อยากได้กติแบ่งปันไป
ครับ
ราคาบ่บ่เว้ากันได้
<laughs> ครับผม เดี๋ยวเต้นจะขึ้นไปให้หน้า หน้าช่องเต้นด้วยครับนี่ตัวนี้
อันเอาไปเฮ็ดพอพันธุ์น้ำเหมาะเป็นหยัง
แมนครับ เอาไปเห็ดพอพันธุ์นี่ ใหญ่ๆหนาๆลูกปลาปังแปดริ้วครับพี่น้อง แม่สูงร้อยสี่สิบพันธุกรรมชัดเจนครับ
มีใบมีหลอดครบ
ครับผม นี่ครับพี่น้อง ปื๊ด ดากในตอนนี้ดากขึ้นลายแห้งเก่าๆ แข้งขาใหญ่วันนี้
แข้งขาใหญ่ลำตัวดีหนาลึก
ครับ นี่ครับพี่น้องอัตลักษณ์ชัดเจน
โอ้ยถอยบังทำไม
เบิ้งไทยเบิ้งนั่นได้
<laughs> ท่ายดีครับลำโตหนายาว นี่ครับพี่น้องที่มาอัปเดต ไปพ่อเอาตัวต่อไปมาครับตัวต่อไปแม่แม่เพิ่น
เด้แม่มันกำลังมานั่น
เอาเมียงเอาขวนเข้า
ได้ครับ ตัวต่อไป
เข้าขวัญเข้า ขวัญเข้า เจ้าก็ใส่เชือกซะหนอค่อยสิจูงง่าย ดูลา มาลูกมาขวัญเข้ามา
นี่ครับพ่อตัวนี้ชื่อยังครับนี่
ซื้อเกิดแม่เข้าดอ
แม่เข้าดอ สูงร้อยเท่าไรครับ
ร้อยสี่สิบ
ครับ พันธุกรรมเพิ่น
เป็นแม่เป็นแม่ของบัก
ได้มาจะใส่ครับตัวนี้
พันธุกรรมเพิ่นได้มาจากฟาร์มยายนุยกวยงาม
เย้หนุ่ยควายงาม
ครับ โอ้ สูงร้อยเท่าไรครับนี่
ร้อยสี่สิบ
สูงร้อยสี่สิบ
ทับทับใบแล้วทับพรีเมียมไว้ในท้อง
ครับเจ้าพรีเมียมนะครับ
มีใบมีรอดครบ
อืม ครับ
ไม่หรอก ทับโตนะ
ได้ห้องได้จักเดือนแล้วครับตอนนี้
ท้องได้ประมาณสองเดือน
สอง สอง
นำเข้ามาจากคอกเจนุยควายงามนะครับนี่ตัวนี้ เบื้องดากนะครับพ่อเบื้องไข่เบื้องดากกันนะ โอ้ย
เบิ่งมันลึกมันหนาดี
ครับ
ก็เป็นแม่ตัวบางหันล่ะ
เป็นแม่ตัว
เนี่ย
ลูกฟังนะ
ลูกปังแปดริ้วนะครับนี่
เนี่ยเมียลูกปังแปดเลี้ยว
พันธุกรรมชัดเจนนะครับ
โอ้ย
อ่อนซ่อนหลายพี่น้อง
ชน
เนี่ยหาว
โอ้ย ตัวนี้กินยาเก่งมาครับนี่
แต่ธรรมดากินดี
ครับ ฟาร์มที่นี่บ่ได้เลี้ยงหัวอาหารนะพ่อปล่อยกินธรรมชาติ
ธรรมชาติกินหญ้าเจ้าของขยันบ่ <laughs> บ่เบิดยากก็กินฟาง
ครับ กินเก่ง
กินเคียง เออ
พี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับผมหน้าตาแม่เพิ่น การส่งลูกเพิ่น
ยัง
ว่าจั่งใดครับพ่อ
การส่งลูกน่ะผ่านเบิดคุโตอยู่ สุมเพิ่นเอาไปเพิ่นก็ได้เว้าหาอยู่ ลูกเพิ่นน่ะ
ครับ อันนี้เขา ควายนี่หนังหนาซาใหญ่ หูนี่ไปตองซาดแล้วพ่อ
ไปต้องซาด
อัตลักษณ์ชัดเจนครับพี่น้อง
อัตลักษณ์ชัดเจนแล้วก็แบ่งปันราคาบ่บ่เว้ากันได้
เออแบ่งปันเปิดทุโตครับพี่นี่คอกนี่เปิดทุโต
เปิดคือโต มักตัวใดได้เบิด
ครับ เปิดทุโตครับพี่น้องมาเบิ่งเอาครับ
บ่มีแพง คุยกันได้
ครับ สันเดี๋ยว
แล้วจับไหม
ตอนท้ายคลิปจะ ทิ้งเบอร์โทรให้ครับ เบิ่งตัวต่อไปครับ
จับจับไปเด้อ
มันบ่ให้จับ ควันเข้าควันเข้า ควันเข้าลูก ควันเข้าควันเข้ามาลูกมามา มันเป็นสั้นเราก็ให้จับ มาลูกมาโอ้ผู้ใดว่าอีหลานละมามาหาแม่เร็วเร็วเร็ว ควันเข้าควันเข้ามาน้อยควันเข้าน้อยมา ยังบ่ถึงสองปีนะได้ปีสิบเดือน
ครับ ตัวนี้ ตัวที่วิ่งไปนี่ครับนี่ ชื่อน้องขวัญเขาครับพ่อจะสูงร้อยเท่าไหร่ครับพ่อ
เออ
สูงประมาณร้อยสี่สิบเอ็ด
ร้อยสี่สิบเอ็ด
ใจ ค่อยไปเอาหัวควายแม่นั่นเขาครอบนะ เจ้าไหวบ่นะ
สุดยอดสุดยอด
ไหวบ่
ครับนี่เดี๋ยวให้พอลินฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์หก
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
หนึ่งสี่ศูนย์หก
หนึ่งสี่ศูนย์หก
ครับ
บ้านสำเภา
ของคอกพ่อลินควายงามนะครับ
คอกโคลินกล้วยงาม
ครับ สนใจตัวใดเดี๋ยวเข้ามาคุยกันหลังไมค์ครับผม
แต่เข้ามาเบื้องหน้าคอกแล้วก็คุยกันได้
หัวก็มีคอกเราหัวก็มี
ครับผม นี่ครับงัวครับ งัวกับมีนะครับ พี่น้อง นี่
หัวก็เปิด
ชีวิต บ้านๆ
หัวไทยกลาง
ครับ ครับฝากพี่น้องครับวันนี้บ่าวเติ้ลมาอัปเดตให้ชมแล้วครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเติ้ลนะเด้อครับผม เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมใหม่ครับ ครับ